สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งความมหัศจรรย์ของสัตว์โลกอีกอย่างหนึ่งครับ บ่ได้ไปเดิกไปไกล ไปป่าซาฟาหลอกซาฟารีอยู่ไสดอกครับ ผมพามาเบิ่งอยู่หม่องผมเลี้ยงควาย อยู่โคกหัวนาผมนี่ล่ะครับพี่น้อง อย่างที่กำลังเห็นบินวืนวันวืนวันอยู่นี่ล่ะครับ มหัศจรรย์จั่งใด เดี๋ยวผมสิลองให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ ลองเบิ่งดีๆ เด้อครับ บ่ว่าสิเป็นลักษณะของฮัง ลักษณะของโต ว่าเป็นจั่งใดแหน่ หลังจากนั้นเราจั่งมาหาคำตอบ มาหาข้อเท็จจริงนำกันครับพี่น้อง เป็นใดครับ พี่น้องเบิ่งแล้ว พี่น้องคิดว่าเป็นต่อหรือว่าเป็นแตนครับ แต่แถวบ้านผมฮ้องหรือเอิ้นว่าแตนแม่ต่อครับ เป็นหยังจั่งฮ้องว่าจั่งซั้น ก็เพราะว่าลักษณะการเฮ็ดฮังของมันครับ มันสิเฮ็ดฮังคือฮังแตนครับ แต่ว่าโตของมันครับ จะบ่แม่นแตนครับ จะเป็นต่อครับผม นั่นล่ะครับ แถวบ้านผมจึงฮ้องว่าแตนแม่ต่อครับ ผมเองก็เห็นมาแต่น้อยครับ อยู่หัวนาผมนี่ มีหยังแปลกๆ มาตลอดล่ะครับ เพิ่นพาฮ้องจั่งซี้ก็ฮ้องจั่งซี้ครับผม แต่ในทางกีฏวิทยา ผมเองก็พยายามหาข้อมูลคือกันครับ ว่าจริงๆ แล้วไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นต่อหรือว่าเป็นแตน ผมก็ได้ไปพ้อกับข้อมูลหนึ่งครับ ว่าจริงๆ แล้วมันเป็นต่อหัวเสือครับ ต่อหัวเสือ หรือว่าต่อแตนชนิดต่างๆ จัดเป็นโตห้ำชนิดหนึ่งครับ แล้วโตห้ำคือหยัง โตห้ำเว้าอย่างรวมๆ ก็คือ เป็นแมลงที่จับแมลงอื่นกินเป็นอาหารครับ พวกแมงกะเบื้อ แมงนำมวก ต่อแตน แมงแคงต่างๆ นี่ เฮามักฮ้องรวมๆ กันไปว่าแมลงครับ แต่จริงๆ แล้วมันก็แยกประเภทออกได้ไปเป็นสองประเภทครับ ก็คือแมลงกับแมงนั่นเองครับ แล้วแยกแมลงกับแมงได้จั่งใด แยกได้ง่ายๆ ครับ แมลงมีหกขา แมงสิมีแปดหรือ 10 ขาครับ โอ้ เว้าออกไปไกลแล้วผม เฮากลับมาตรงที่แตนแม่ต่อของเฮาต่อครับ จากลักษณะโตที่เห็นก็คือต่อหัวเสือครับ อ้าว แล้วเป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดฮังเป็นทรงกลมคือต่อหัวเสือทั่วไป คือเฮ็ดฮังแบนๆ เป็นฮังแตนแบบนี้ล่ะ อันนี้ผมก็ฟันธงบ่ได้ครับ หาข้อมูลมายืนยันก็บ่ได้ครับ แต่ผมขอสันนิษฐานจากการที่ผมเห็นมาแต่น้อย เป็นประสบการณ์ส่วนตัวครับ ผมจะสังเกตได้ว่าช่วงหน้าฝนที่เริ่มตั้งแต่มิถุนากรกฎานี่ สิบ่เห็นแตนแม่ต่อครับ สิบ่มีฮังแตนแม่ต่อให้เห็นเลยครับ ช่วงต้นหน้าฝนนี่ แต่กลับพบเห็นฮังต่อหัวเสือแทนครับ แต่ถ้าหากเป็นหล้าๆ หมดฝน เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าว สิพบเห็นหรือว่าสิพ้อฮังแตนแม่ต่อนี่หลายครับ บางเทื่อแต่ก่อนนี่ ผมพ้อปีละห้าหกฮังก็มีครับ เลี้ยงควายไปนี่ ผมจึงสันนิษฐานได้ว่า มันก็คือต่อหัวเสือ เมื่อหล้าแล้ว มันบ่ได้เฮ็ดฮังเป็นทรงกลม แต่เฮ็ดฮังเป็นทรงแบน คือเดียวกันกับแตนครับ อาจจะด้วยเหตุผลว่าเมื่อหล้าแล้วหมดฝนแล้วมันสิแล้ง สภาพอากาศ สภาพแวดล้อม มันบ่อำนวยให้มันเฮ็ดฮังเป็นทรงกลม หรืออาจเป็นต่อที่แยกออกมาจากฮังที่เพิ่นไปตีแล้วมันบ่ตาย มันก็เลยมาเฮ็ดฮังใหม่ในช่วงหมดฝนในลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ นี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานส่วนตัวครับ ปีนี้ผมหัวก็เห็นฮังนี้เป็นฮังแรกครับ นี่ก็เฮ็ดฮังอยู่ต้นกุงครับ นี่ต้นกุงครับ ปีก่อนนั้นผมเห็นเฮ็ดฮังอยู่ต้นเหมือดครับ โดยส่วนมากมันสิมักเฮ็ดฮังอยู่ต้นกุง หรือว่าต้นไม้ที่ใบใหญ่ๆ แหน่ครับ พวกต้นกุง ต้นเหมือด ต้นจิก พวกต้นหว้านี่บ่พ้อครับผม เป็นนัยว่าเอาใบไม้ใหญ่ๆ นี่เป็นหม่องส้นครับ บื้ย บินวืนวันบินออกบินเข้าอยู่ครับ ผมเสียวอยู่เด้ครับนี่ ผมอยากถ่ายใกล้ๆ อยู่ครับ แต่ผมบ่สามารถที่เข้าไปใกล้ๆ ได้ครับพี่น้อง อาศัยว่าซูมให้เบิ่งเอาครับ <laughs> ซูมหลายก็ภาพมันก็แตก ภาพมันก็บ่ดีครับ <laughs> เอาโทรศัพท์ขี้ถิ่มถ่าย <laughs> บ่แม่นกล้องโกปงโกโปร กล้องตัวราคาแพงๆ คือเพิ่นครับ ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วครับพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งฮังกันชัดๆ ครับ นี่ครับ อุ้ย แม่ก็บินออกบินเข้าอยู่ครับ จับอยู่ใบตองพุ้นก็มีครับผม ไต่ไปไต่มาอยู่ครับ บ่แม่น 10 20 แม่พุ้นติครับนี่ เป็นจั่งใดแน่ครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ แถวบ้านพี่น้องมีบ่ครับแบบนี้ บ้านผมฮ้องว่าแตนแม่ต่อครับ ทางบ้านพี่น้องฮ้องว่าจั่งใดครับ บื้ย แม่มันบินเข้ามาอีกแล้วครับ โอ้ย เสียวหัวครับ เป็นจั่งใดแน่ครับ เคยเห็นบ่ครับ บ้านผมฮ้องว่าแตนแม่ต่อครับ <laughs> ให้น้องอยู่นี่ล่ะครับ นาผมนี่มีหยังแปลกๆ หลายครับพี่น้อง จริงๆ แล้วเขาก็เป็นต่อชนิดหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาสิเฮ็ดฮัง เขาสิเฮ็ดฮังแบบแตนครับ เฮ็ดฮังแบบฮังแตน เพราะว่าก็เป็นช่วงที่หล้าแล้วครับ ที่หล้าแล้ว ที่สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว ผมเสียวๆ อยู่เด้ครับ <laughs> แม่มันบินไป บินไป วืนไปวืนมาอยู่ครับ เสียวหัวผมไปนี่ละ <laughs> เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ปล่อยให้น้องอยู่นี่ครับ บ้านพี่น้องฮ้องหยังกะคอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับ คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังแหน่ บ้านผมฮ้องว่าแตนแม่ต่อครับ เอาลาไปแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับ